เด็กไทยหัวใจโขน จากการฝึกฝนที่เข้มข้นของผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ทีมตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องพบกับบททดสอบแรกกับบททดสอบ Basic Class การฝึกหัดโขนเบื้องต้น
หลักๆก็สามัคคีก่อนเป็นหลักทำทุกอย่างพร้อมๆกันตั้งใจทำครับ
เพื่อนในทีมผมผมมั่นใจในตัวพวกเขาครับผมพร้อมครับและผมเชื่อว่าฝ่ายลิงจะชนะครับ
ถ้าเราสามัคคีกันนะทีมยักษ์น้อยคอยรักของเราจะต้องได้ที่หนึ่งครับ
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะวันนี้
เดี๋ยวจะให้ครูตันนะครับบอกเกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้ดีกว่าครับ
ข้อที่หนึ่ง ความถูกต้องของท่ารำและจังหวะ ข้อที่สองนะครับความ พร้อมเพรียงในการเคลื่อนไหวของผู้แสดง ข้อที่สามนะครับความงามในการจัดระเบียบร่างกายก็คือท่ารำสวยงามนั่นเอง และข้อสุดท้ายความมั่นใจในตนเองและ ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาสี่ข้อด้วยกันครับ
น้องๆรู้ถึงเกณฑ์การให้คะแนนกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาถามคุณครูบนเวทีนี้ก่อนดีกว่านะครับครูนัทครับ
ค่ะ
มั่นใจในน้องๆทีมเรามากแค่ไหนครับครู
ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงล้วนแต่ต้องกระซิบเลยค่ะว่าเราจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครแล้วก็พร้อมที่จะคว้าชัยชนะในวีคนี้แน่นอนค่ะ
ครับผม ครูตู่ครับ
ครับสำหรับโขนยักษ์ของผมนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรครับแค่คาดหวังที่หนึ่ง
เอ้ย
เอาแล้ว
ครูหนุ่มมากดีกว่าครับ
ซ้อมเกือบถึงเที่ยงคืน
ซ้อม
วันนี้เพื่อจะมาถึงชัยชนะให้ได้ครับวันนี้
โอ้ยท้ายที่สุดครูตันครับ
ของลิงคงไม่มีอะไรพูดมากแค่ว่าไม่ธรรมดา
ตอนนี้นะครับน้องๆทุกทีมนะครับก็พร้อมที่จะทำการทดสอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอเชิญอาจารย์ทั้งสี่ท่านนะครับ ไปเตรียมให้คะแนนน้องๆตรงหน้าตรงนู้นเลยครับเชิญครับ และทีมแรกนะครับที่จะทำการทดสอบการฝึกหัดโขนเบื้องต้นนั่นก็คือทีม โขนพระครับ
ทีมอื่นเนี่ยเขาอาจจะฝึกหนักแต่ทีมโขนพระเราฝึกทุกวันฝึกทั้งคืนฝึกจนเอาไปละเมอแล้วครับเมื่อคืน
เดี๋ยวครับ
ทีมผมเป็นทีมแรกเลยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแทบจะไม่มีสมาธิเลยแต่ก็ต้องบังคับให้ตัวเองต้องไปรำครับ
จะจงจะทิ้งจงทิ้ง จะจงจะทิ้งจง ทิ้ง
ซ้อมกันหลายรอบอยู่ค่ะ คอยดู play safe ทีละท่าค่ะว่าท่าไหนน้องไม่ได้ท่าไหนน้องงงเนี้ยค่ะหนูก็จะช่วยดู
พี่หนุกหนานช่วยเอ่อเจาะทีละท่าเลยครับผมว่าท่านี้ work ไหมท่านี้โอเคไหมท่านี้สวยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทิ้งจง ทิ้ง จะจงจะทิ้งจง จะจงจะทิ้งจง ทิ้ง จะจงจะ ทิ้งจง
ตอนกระดกเสี้ยวครับ เท้ามันไปเกี่ยวอยู่กับร่องของพื้นครับทำให้ทำให้เซนิดหน่อย
จะจงจะทิ้งจง ทิ้ง
อย่างหนูก็มีลืมนิดนึงค่ะ แบบกระดกเสร็จแล้วต้องยกหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็มีลืมบ้าง
พอแสดงเสร็จตอนนั้นก็โล่งครับรู้สึกดีครับที่เราทำออกมาได้ดีที่สุดในมุมของเราแล้วครับ
ก็พอใจค่ะในภาพรวมของทั้งทีมแล้วก็ของทั้งตัวเองค่ะ
หนูทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบจากทีมโขนนางครับ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าซ้อมกับน้องๆบางที เราก็ทรงตัวไม่อยู่บ้างบางทีก็จังหวะไม่พร้อมกันบ้างค่ะก็เลยตื่นเต้นลุ้นว่าแบบ หนูจะทำได้ไหมน้องๆจะโอเคไหม
จะจงจะทิ้งจง ทิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูเห็นตอนที่หนูไปรำอะค่ะแต่ว่าข้างหน้าพร้อมกันมากเลยแต่ว่าข้างหลังก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะลุ้นว่าจะทำผิดไหมค่ะ
ทิ้งจง ทิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ก็คิดในใจว่าเอออย่าเพิ่งลงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลุ้นมากเลยค่ะเก่งๆค่ะ พยายามให้มันตรงจังหวะค่ะ
ทิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอเสร็จปุ๊บก็โล่งอกเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะดีทุกคนเลยค่ะ ก็ดีใจค่ะที่แบบเรากับน้องๆทำได้ค่ะ ทีมเวิร์กดีมากค่ะ
ตายแล้วไม่ถูกเลย คุยไว้เยอะด้วย
เห็นไหมคะบอกแล้วค่ะ ของดี
คุยไว้เยอะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบนะครับจากทีม โขนยักษ์ครับ
ตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้เป็นทีมที่สามแล้วก็พอเห็นทีมของนางก็รู้สึกว่ายิ่งเข้าไปใหญ่เลยครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าพวกเราต้องทำเต็มที่ให้ได้ครับ
ตื่นเต้น ครับแล้วก็ กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ครับ
ผมก็รู้สึกตกใจนิดนึงครับว่ากระทืบเท้าประมาณนี้ ทำไมหันกันมาหมดเลยครับ
เป็นท่ายืดกระทบครับแล้วก็ทีมยักษ์ทำพร้อมกันมันก็เลยดุดันมากครับทำให้ทุกคนหันมามองเลย
ขอโทษนะครับพอดีต้องดุดันหน่อย
เจ็ด แปด
คิดว่าพร้อมครับแต่เสียงยังไม่ไม่โอเคครับลงพื้นไปแล้วยังมันยังมีเสียงแยกอยู่ครับ
ก็มีนิดหน่อยค่ะอย่างเช่นเวลายกขาบางครั้งมันก็มีดีเลย์ไปบ้างนิดนึงอะค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด หนึ่ง สอง สาม ดังไหมครับพี่
ๆนักเรียนกราบ
คิดว่านำพา ความสำเร็จหรือชัยชนะได้ครับ
แข็งแรงไหมครับ
เยี่ยม
โอ้ย กรรมการนั่งอย่างนี้โธ่ อย่าดูของลิงหน่อย
ก็กลัวอยู่ครับแต่ก็ต้องทำให้ทีมชนะให้ได้เลยครับ
พร้อมที่จะทดสอบแล้วครับ จะเป็นจังไหนเจอกันครับ
ผมก็พยายามบอกน้องๆว่า อย่าพลาดคิวนะอย่านิ้วอย่างนี้ ก็ตอนแรกก็ดูทรงจะมาดีครับแต่ว่า ก็มีผิดพลาดเล็กน้อยครับ
ต้องลงจังหวะที่หกก็จับผ้าแต่ลอตโต้ไปลงจังหวะที่แปด
ขี้หายแล้ว ผมไม่ ลืมผมเพลินผมผมไปมองอีกทีเพื่อจับผ้าผมเลยลงจับผ้าจังหวะหกครึ่งครับ
จังหวะนั้นเรากำลังจะแปรเถาไปลูกสุดท้ายครับแล้วผมเหมือนจะลืมไปก็เลยเผลอนับหนึ่งออกมา เผลอรวนเผลอสติหลุดไปนิดนึงครับก็เลยเอามือลงช้าไปเกือบเกือบจังหวะหนึ่งอยู่ครับ
ผลงานวันนี้ของทีมเราเนี่ยทำให้เห็นว่าทีมเราสามัคคีครับแล้วก็ร่วมมือกันครับในการทำการเต้เสาให้สำเร็จครับ สุดยอดทุกคนสุดยอดครับสุดยอด
ให้คะแนนลอตโต้คนเดียวอ่ะ
ให้คะแนนลอตโต้คนเดียว
ให้หรือตัด ให้หรือตัดดี ให้หรือตัดดีลอตโต้เนี่ย
และตอนนี้นะครับน้องๆทั้งสี่ทีมนะครับก็ได้ทำบททดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราให้น้องๆนะครับไปดื่มน้ำพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งและก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสี่ท่านนะครับที่จะรวบรวมคะแนนแล้วเราจะมารุ้นกันว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะในบททดสอบนี้
ก็ชื่นชมนะครับ เด็กเขาทำได้ได้
ดีได้ดี
ได้ดีได้ดี
ก็ยังเห็นความ ไม่มั่นใจ
ไม่ใช่จับไม่ใช่จับ
ผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไร ใครจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของบททดสอบแรกช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ทีมที่ชนะที่หนึ่งได้แก่ทีม ทีม ทีมคน